สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นอยู่แล้วก็น่าสนใจเราจะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งความสำเร็จของลิซ่านะครับจากวง BLACKPINK นั่นเองซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะครับลิซ่ามียอดสตรีมใน Spotify เนี่ยมากกว่า ห้าร้อย ล้านครั้งโดยการสตรีมมากกว่า ห้าร้อย ล้านครั้งนี้มาจากเพลงเพียงแค่ สาม เพลงเท่านั้นนะครับโดย สาม เพลงนั้นนะครับก็คือเพลง lalisa ซึ่งเป็นเพลงโปรโมทอัลบั้มโซโล่ของลิซ่าและเพลงนี้ก็ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับเรียกได้ว่า BLINK ทั่วโลกทั้งร้องทั้งเต้น Say la Lisa love me la Lisa love me กันแบบว่าทั่วโลกเลยนะครับอีกหนึ่งเพลงนะครับก็คือเพลง Money นั่นเองนะครับเป็นเพลง B-side ที่ยอดปัจจุบันเนี่ยก็เกินต้านมากๆเลยเพลงนี้ก็ฮิตไม่ต่างกันกับเพลง Lalisa เช่นกันนะครับและเพลงที่สามนะครับนั่นก็คือเพลง SG นั่นเองนะครับซึ่งเพลงนี้นะครับลิซ่าเนี่ยก็ได้มีการร่วมงานกันนะครับกับ DJ Snake Megan Thee Stallion แล้วก็ Ozuna Rosado นะครับร่วม featuring กันในเพลงนี้นะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็ฮิตติดชาร์ตแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยมากๆเลยนะครับโดยสถิตินี้นะครับก็ได้มีการนับขึ้นนะครับในวันที่ลิซ่าเดบิวต์โซโล่นะครับเป็นศิลปินเดี่ยวในเดือนกันยายนที่ผ่านมาและตอนนี้นะครับลิซ่าเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับจากวงการ k-pop ที่มียอดสตรีมมากกว่า ห้าร้อย ล้านครั้งโดยใช้เวลาทั้งหมดนะครับเพียงแค่ หนึ่งร้อยสาม วันเท่านั้นเองนะครับนอกจากสถิติยอดสตรีมใน Spotify ของลิซ่านะครับก็ยังมีอีกหนึ่งความสำเร็จของลิซ่านะครับเพราะว่าเพลง Money นะครับของลิซ่าเนี่ยตอนนี้ถือได้ว่ากลายเป็นเพลงแรกแล้วก็เป็นเพลงเดียวของศิลปินจากฝั่ง K-pop นะครับที่สามารถจะติดชาร์ต Global Spotify นานเป็นระยะเวลาถึง หนึ่งร้อย วันเลยนะครับและนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของลิซ่านะครับกับการเดบิวต์โซโล่ของน้องในครั้งนี้นะครับทุกคนหลังจากที่ปล่อยเพลงออกมาได้ไม่นานเนี่ยลิซ่าก็พาเพลงทั้ง Lalisa แล้วก็ Money นะครับทำลายสถิติต่างๆไปเยอะมากมายเลยทีเดียวรวมไปถึงเพลงที่ลิซ่าไปร่วม featuring ด้วยอย่างเพลง SG นะครับก็ประสบความสำเร็จมากเช่นกันคลิปนี้เนี่ยแฟนๆของลิซ่าที่ได้เข้ามาฟังก็คงจะภูมิใจในตัวลิซ่ามากๆเลยนะครับเราเองในฐานะที่ติดตามลิซ่าแล้วก็สมาชิก BLACKPINK มาตั้งแต่เดบิวต์ก็ภูมิใจในตัวลิซ่าและ member ทุกคนมากเลยนะครับสำหรับ BLACKPINK ก็เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสามารถกันมากๆเลยนะครับแถมยังมีแฟนคลับมากมายทั่วโลกเลยนะครับสำหรับ BLACKPINK เราก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับอีกหนึ่งความสำเร็จนี้นะครับและการทำลายสถิติในครั้งนี้ของลิซ่าด้วยนะครับยังไงเนี่ยก็มาคอยให้กำลังใจแล้วก็ support ลิซ่าและ BLACKPINK กันต่อไปนะครับหลังจากนี้หากว่ามีข่าวสารเกี่ยวกับลิซ่าแล้วก็ BLACKPINK เนี่ยเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกนะครับหากว่าใครที่มีเรื่องราวอะไรหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมรวมไปถึงสถิติต่างๆนะครับที่เราเนี่ยไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้หรือว่ามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับลิซ่าและก็สถิติเกี่ยวกับการเดบิวต์โซโล่ของลิซ่าอยากจะแชร์ให้กับคนที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ได้รับทราบนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคน หรือว่าใครเนี่ยอยากจะมาร่วมแสดงความยินดีกับลิซ่าในคอมเมนต์นี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับ คลิปต่อไปนะครับเราจะนำเอาเรื่องราวอันไหนเกี่ยวกับวงการ K-POP มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับทางช่อง OMK Podcast สำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ขอทุกคนเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเราเนี่ยก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็รวมถึงเรื่องราวข่าวสารจากวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมทุกคนสวัสดีครับ